7:37 นาทีพักกันสักครู่นะครับถ้าพูดถึงช้างป่าแล้วก็หลายคนกลัวแล้วไม่อยากเจอแต่จำได้ไหมช้างตัวเนี้ยนะฮะเจ้าพลายงาเดียวที่มาโผล่ร้านหมูกระทะ
ค่ะ
ตอนนี้คนมากินนะจองโต๊ะริมถนนหวังว่าจะได้เจอมัน
โอ้
เดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามครับ
ค่ะ
บรรยากาศที่ร้านนะคะ ร้านนะ
หากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากใครได้จะสามารถขอรับสิทธิประโยชน์จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยกรณีใดบ้างไปติดตามกันครับ
กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นในกรณีที่ 1 ประสบอุบัติเหตุจากรถที่ไม่มีประกันภัยพรบและเจ้าของรถไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบ 2. ประสบอุบัติเหตุจากรถที่ไม่อยู่ในความครอบครองของเจ้าของรถและได้มีการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนไว้แล้ว 3. ประสบอุบัติเหตุจากรถที่ไม่มีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของและรถไม่มีประกันภัยพรบ 4. ประสบอุบัติเหตุจากรถที่ชนแล้วหนี 5. ประสบอุบัติเหตุจากรถที่มีประกันภัยพรบแต่บริษัทประกันภัยปฏิเสธไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบ 6. ประสบอุบัติเหตุจากรถที่กฎหมายยกเว้นให้ไม่ต้องทำประกันภัยพรบเช่นรถราชการรถทหาร
ผู้ประสบภัยจากรถสามารถที่จะได้รับการเยียวยาได้หากรถทุกคันมีประกันภัยพรบวันนี้คุณทำพรบแล้วหรือยังครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ ลองหันมาเลือกดื่มกาแฟสูตรเฉพาะของอาจารย์วิโรจน์ที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลและยังเพิ่มด้วยส่วนผสมของสารสกัดถั่งเช่าเห็ดหลิงจือและเก๋ากี้กลิ่นหอมน่าทาน รสชาติเข้มข้นหวานมัน อร่อย กลมกล่อม ถูกใจคอกาแฟแน่นอน อร่อยได้ทุกวันจะทานคู่กับเบเกอรี่หรือขนมที่เราชอบก็ได้ อร่อยกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลและยังมีสารสกัดถั่งเช่า เห็ดหลิงจือและเกากี้อีกด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ กาแฟอาจารย์วิโรจน์5กล่องปกติ 3,450 บาท พิเศษเพียง 1,390 บาท เฉพาะ 20 ท่านแรก แถมฟรีอีก 2 กล่อง โทรด่วนที่ 02 080 5625 ทั้งหมด 7 ชิ้น จากปกติ 4,830 บาท ลดกว่า 71% เหลือเพียง 1,390 บาทเท่านั้น โทร 02 080 5625 โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืด จุกเสียด แน่น
แอนตาซินเยล
แสบร้อนกลางอก เนื่องจากกรดไหลย้อน
แอนตาซินเยล
แอนตาซินเยล ยาลดกรด และเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร แอนตาซินเยล